เม็ดแดงนี่ มาเคตัวเดียวเม็ดแดง โบะ เอาแล้วติดไง ส้มต่ออุ้ย ยากอะไรล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี่ใส่ให้เกินด้วยให้ GM หลอก GM ว่าเอ้ยเราใส่บัตรเคไป10ตัวนะ 10% ปั๊บปั๊บ เฮ้ย สูตรผมนี่คือฟ้าไปม่วงนี่คือต้องร้อยนะเราจะมาเสียเวลาตรงนี้ไม่ได้นะครับผม ไปลุ้นขึ้นเม็ดแดงทีเดียวรู้เรื่อง1 2 3 4 5 6นี่หลอกว่าใส่ไป6ตัว ปั๊บปั๊บ เฮีย GM แม่งหลอกง่ายวะ GM แม่งหลอกง่ายวะเฮ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใส่ไป11ตัว ใส่ให้ GM ดูว่าเราใส่11ตัว ไป โบะ ตัวที่12โอเคโอเคพอ <laughs> กองหน้าที่ดีที่สุดของ สัปดาห์นี้เปเล่ and อิซักคู่หูมหาปลัยล่าแฮตทริกอเล็กซานเดอร์อิซักนะเคยทำคลิปไปแล้วล่ะนะเม็ดส้มนะค่าพลังเป็นอะไรยังไงไปดูในคลิปได้ฮะแต่ว่า เปเล่เม็ดแดงทุยไม่ใช่ เม็ดส้มความเร็ว159 shooting 155จ่าย126เลี้ยงบอล162สภาพร่างกายอีก105นะถือว่า ครบเครื่องวันนี้ก็ลองเล่นดูกัน นะเป้าหมายคือทั้งสองคน ทำแฮตทริกมาดูว่าใช้เวลากี่นัดทีมคู่แข่งมีอีซักเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่อีซักเม็ดแดง เป็นอีซักเม็ดทรงเม็ดส้มก็ว่ากันไป เอ้ยอีซักเม็ดม่วง มาตาแรกเปเล่นี่5ดาวแต่ skill ติดตัวเป็นออเลนเชง เปเล่ปั้นเกมอ่ะ ตูเล่ขอไปก่อนแล้วกันอันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวที่เราจะมาเล่นนะครับผม แต่ว่าใส่ไปก่อนแล้ว อิซัก เปเล่ เปเล่ ปัดจอไปก่อน ขอดูเปเล่วิ่งหน่อย โอ้โห ประตูยังเซฟ โอเค เอา โอเค โอ้โหออกข้าง80นาที ไม่น่าได้ว่ะแฮตทริก โอ้ยโอเค โอ้ย โดนอีซาเข้าไปก่อน <laughs> โชว์ผลงานไป1ลูกเปเล่นะลูกเดียวหาย come on come on ต้องครองเกมให้ได้ก่อนนะจะแฮตทริกอะ นั้นเมื่อกี้นี้คือแบบว่า ลูกสูตร อุ๊ย ตู่เล่ ได้สวน ไปละไปละเปเล่มา มา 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 มีอิซัก เปเล่ ปัดจอโอ้โห อิซัก assist เปเล่เลนเชงปัดจอคมคม <laughs> ตูเล่ โอเค หาช่อง ตอก ซับ โอ้โหมันโดดเดี่ยวเกินไป อยู่ในรัศมี นี่ไง นี่ไง อู้หู ปั่นซ้ายปั่นขวา เปเล่จัดหมดนะครับผม <laughs> แต่ผิวดีแต่ไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่วะอีกลูกเดียวครับเปเล่แฮตทริก ถ้าโมงนี่ perfect แฮตทริกเลยนะ ทำชิ่ง ตอกบ้าง ป๊าบซ้ายคมคม จบแฮตทริก เปเล่ Come on baby เปเล่แฮตทริกเรียบร้อย นี่ฮะ ขวา1ซ้าย2โอ้แต่ลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ถือว่า AI โหดใช้ได้นะถ้าเป็นตัวอื่นๆเนี่ย อาจจะออกชนเสาชนคานก็ว่ากันไปถ้าความรู้สึกตอนนี้อย่างที่บอกไปเลยผมว่าเม็ดส้ม30เปเล่เนี่ยยังไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่แบบว่าจังหวะสับวิ่งอ่ะ ผมว่า R9 ตึงกว่า R9 ตึงกว่าเผลอๆฟานบัตเต้นอ่ะเม็ดส้ม30อ่ะที่ผมใช้อยู่เป็นตัวหลักตอนเนี้ยยังแบบว่ามีความพุ่งมากกว่า เปเล่มันดูแบบ คล่องนะแต่ว่าไม่ได้ พุ่ง โอ้โอ้โอ้ โอเค อิซัก ทำทางหาช่อง หาช่อง เจอช่องด้วยว่ะโอ้โห ปั่นเสานอก ตอกไปเลยนี่ไงกดซ้ายลูกหูเนี่ยเอ้ย <laughs> ไม่เข้าเฉยว่ะอิซัก โอเค ด้านหน้าใครเอ่ย เปเล่โอ้โหมงถึงด้วยนะ เอาอิซักทำทางสวยไม่ล้ำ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  ป๊าบ ใส่มาก่อน39นาทีนัดนี้แหละ นัดนี้แน่นอนเห็นไหมแต่มันพุ่งนะมันพุ่งกว่าเปเล่นะ นี่ขนาดเม็ดแดง25นะ โอเค ปัง ปังหาช่อง โอ้โหแล้วดู โอ้โหเอ้า เชี่ยเปเล่จ่ายโคตรดี สวย อ๋อ โอเคเชนี่เซฟ อิซักนี่ไงป้องกันได้ด้วย โอ้ย โอ้ยบทจะเสีย กูจะรั่วเลยว่ะ โอเค โอ้โหเข้าทางสุดๆไปเลยว่ะเฮ้ย โอเค โอ้เข้าทางเขาสุดๆไปเลยว่ะ เกม โอ้โห เข้าทางเขาสุดๆไปเลยว่ะ จนหมดเวลา แม่งเข้าทางเขาสุดๆไปเลยว่ะ เกม นี่ฉุนเลยเนี่ยฉุน จัดยังไม่ค่อยได้เล่นกับบอลมากเท่าที่ควรนะอิซากตอนนี้นะ ก็เลยยังวัดอะไรได้ไม่มากแต่เปเล่นี่ยิงดีจ่ายดีของแท้ครบเครื่อง โอเค นี่ไงทำชิ่ง ทำชิ่ง ทำชิ่ง โอ้โหดูสเต็ปการหาช่อง <laughs> เอ้ยดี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  ไปละไปละไปละ ไปละ fake shot ปั่น กุลิตได้ ปั่น เอา fake shot ยิงโอ้โห ยิงซ้ายยิงขวา อันนี้ไม่ได้ปั่นครับเขาเรียกว่ายิงยัดเสาแรก19 นาที2ลูกอีซักเลยอีกลูกเดียวน่าจะนัดนี้แหละไม่น่าจะใช่นัดอื่นหรอกมงทิ้ง สวย อีซักได้ เฮ้ยเป็น เปเล่ว่ะ เปเล่อุ้ยอีซักเอาสับไปเลยครับนี่ครับความพุ่งของอีซักครับความพุ่งของอีซักความพุ่งของอีซักความพุ่งของอีซัก แล้วกดตรงนี้คมคมโอ้โห จบปะ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้แต่ว่าคู่แข่งออกไปแล้วนี่หว่า อันนี้คู่แข่งออกไปนานยัง <laughs> เดี๋ยวนะคู่แข่งออกนี่หว่า ใช่ปะ เออว่ะคู่แข่งออก น่าจะออกไปตั้งแต่ต้นเกมแล้วล่ะและนี่คือคู่หูดูโอนะประจำสัปดาห์ที่3นะครับผมเปเล่ and อีซักล่าแฮตทริกนะถึงอีซักจะยิงใส่บอทก็ถือว่าเป็นแฮตทริกเหมือนกันนะครับผม